น้องจ๋าเบิ่งหน่วยอิหยัง ต้นมันเป็นคือ นี่เป็นดอกเป็นหน่วย งามดีไหม จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดอกไม้ไปนำ ดอกไม้อิหยังบุ งามไหมจ้ะ เพิ่งก็หาอยู่หากินเนาะจ้ะเนาะ สิเป็นยามเว็นยามคืนเขาก็ออกหากินคือกันกับเฮานี่ล่ะ จ้ะสิมาเข้าประเด็นเลยว่า สิมาเข้าประเด็นเลยว่าไอ้ มีหลายๆท่านว่า ไอ้มี เป็นหยังคือบ่พา เป็นหยังคือบ่พาลูกกลับบ้าน คือบ่พาลูกไปเมืองไทย คือบ่พาลูกไปกลับไปอยู่สวีเดนโลดคันอยู่สเปนมันอยู่ยากเนาะพี่น้อง คันอยู่สวีคันอยู่สเปนมันอยู่ยากเป็นหยังคือบ่พาลูกพาเต้ากลับบ้านกลับซอง คือบ่พาลูกพาเต้ากลับเอ่อกลับไปอยู่สวีอยู่สวีเดนคืน สวัสดิการก็ดีกว่าหลายๆประเทศ เนาะ เพิ่นก็แนะนำมาเนาะจ้ะเนาะแนะนำมาบอกวิธีมาว่าเออกลับไปอยู่สวีเดนมันสิสวัสดิการดีกว่าสามคนแม่ลูกก็อยู่ได้กินได้บ่เฮ็ดงานก็นี่ได้ อ่า อันนี้ข้อยก็ออกมาจากสวีเดนหลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็มีสัญชาติสวีเดนเนาะ เป็นสัญชาติสวีเดน ออกมาหลายหลายหลายปีแล้ว อ่า เหตุผลเหตุผลหยังว่าติเป็นหยังคือบ่อยากกลับ คือบ่อยากไป คือบ่คือบ่พาลูกไป ไอ้คัน มันก็ไปมันก็ดีอยู่จ้ะ ดีดีดีหลายหลายละดีทุกอย่างดีหลายเรื่อง ดีหลายเรื่องเลยล่ะ กลับคันสิกลับไปสวีเดนเนาะ กลับไป กลับไปเบิ่ง เออ กลับไปอยู่ กินบ่อยู่กินได้แบบบ่ต้องเฮ็ดงานอยู่แบบสบายสบายคือเขาเจ้าว่าเนาะ กินเงินเงินเบี้ยเลี้ยง กินเงินเลี้ยงสวัสดิการมันดี อ่า บ่สิบ่ ข้อยได้ออกมาแล้ว แล้วข้อยก็คันบ่จนคันบ่นี่อีหลีข้อยก็บ่อยากกลับไปดอกพี่น้องจ๋า ได้สิเริ่มต้นภาษาใหม่เนาะพี่น้อง ลูกเริ่มต้นภาษาใหม่ ไปพุ่นข่อยก็โตผู้เดียวคือเก่าแหมพี่น้องจ๋าไปพุ่นข่อยก็โตผู้เดียวเลี้ยงลูกข่อยผู้เดียวหา หาเช้ากินค่ำผู้เดียวคือเก่า คันเจ้าเขาเจ้าว่าหาเงิน เอ่อ กินแต่เงินสวัสดิการก็อยู่ได้แล้วเลี้ยงลูกไปมัน อ่า มันอาจสิบ่เสมอไปนะพี่น้องจ๋า อาจสิบ่เสมอไป ที่ว่าเงินสวัสดิการเราสามารถกินกินเลี้ยงลูกได้ทุกอย่างมันมีกำหนดการข้อยคิดว่าทุกคนต้องกระเสือกกระสนหาออกเฮ็ดงานคือเก่า เราคือสิบ่ได้กินแต่เงินเลี้ยงดู เงินเลี้ยงดูเงินเบี้ยเลี้ยงจากทางรัฐบาลดอกเนาะ ทุกคนก็ต้องอยากมี ก็สิกินก็สิกินได้ทุกเดือนจนฮอดลูกฮอดสิบแปดปี แต่ทุก แต่ทุกคนเจ้าสิเจ้าสิยอมอยู่แบบจั่งซั้นตลอดไปเลยติจ้ะ คันไปอยู่พู้นข้อยก็ต้องออกหาเฮ็ดงานคือเก่าเงินบัตรเบี้ยเลี้ยงมันก็สิได้อยู่ แต่ค่าครองชีพมันก็สิแพงขึ้นไปอีกเนาะพี่น้องจ๋า ค่าครองชีพแพงไปอีก บ่แม่นว่า เจ้าสิไปนอนอยู่นอนกินซื่อๆเจ้าก็ได้เงินเขา เจ้าก็ต้องไปเฮ็ด หยังแลกเปลี่ยนกับเงินเขามาคือกัน มันก็สิมีแนวอยู่แนวยาก ยากไปอีกแม่นพี่น้อง ข้อยก็สิไปเริ่มภาษาใหม่ ลูกเต้าข้อยก็สิไปเริ่มภาษาใหม่ ลูกทั้งสามเริ่มภาษาใหม่ แล้วบัดนี้กฎหมายทางสสวีเดนนี่ มันสิค่อนข้างมันสิ กฎหมายมันสิมันสิโหด โหดกว่าอยู่ทางสวิทางสเปนอยู่ คันเราบ่เฮ็ดตามเขา เขาก็สิเอาลูกเอาเต้าเราไปหั้นไปนี่คันเราบ่ไปเฮ็ดตามกฎ กฎกติกาเขาเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ซึ่งข้อยไปอยู่หั้นแล้วข้อยข้อยเรียนรู้ข้อยอยู่มาจั่งซั้นแล้วข้อยรู้ว่ามันเป็นจั่งใดข้อยก็สิรับบ่ได้ว่า เออ กฎหมายมันจั่งซี้จั่งซี้มันบ่เข้ากับข้อยเด้อ คือแบบประมาณว่าคน อ่า คนใน เอ่อ อหย่างคนนอกอยากเข้า คนในอยากออก ประมาณเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ข้อยก็อยู่นั่นมาหลายปีแล้ว อยู่หลายปีได้รู้แล้วว่าเป็นจั่งใด ก็คือว่าก็สิเว้าแค่ว่า มันสำบายคนละแบบ แต่สำบายคนละแบบสำบายใจคนละแบบเนาะจ้ะ อยู่สองประเทศนี่เนาะ กะบ่กลับจ้ะ บ่กลับ ขออยู่สเปน หางานเฮ็ด เลี้ยงลูกกับของไปนี่ล่ะจ้ะ เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเบิ่งดอกไม้เบิ่งผึ้งมันกำลังหาเลี้ยงกับของหาเอาหาผึ้งหาน้ำผึ้งหาแนวกินไปให้ อ่า ครอบครัวเนาะพี่น้องจ๋า ชีวิตข่อยก็สิประมาณจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะบ่ไปดอกจ้ะ ขออยู่สเปนนี่ล่ะ คันไปก็สิ คันสิฮอด คันมันจนมุมอีหลี คันสิไปก็คือสิ คันสิไปก็ก็สิบอกอีกเที่ยเด้อพี่น้องเด้อ เมืองไทยก็อยากไปอยู่ สวิ สวีเดนก็อยากไปอยู่ แต่ แต่มันไปทุกหม้องคือการเริ่มต้น อยู่นี่ก็เริ่มต้นก็เลยขอเริ่มต้นอยู่ประเทศสเปนนี่ล่ะ ภาษาลูกก็ได้แล้ว ภาษาเจ้าของก็ได้แล้ว วัฒนธรรมอิหยังทุกอย่างก็รู้แล้ว เนาะพี่น้องจ๋า ก็นั่นล่ะ ทุกคนก็มีเหตุผลของเจ้าของ เป็นหยังคือยอมอยู่ประเทศที่บ่มีบ่มีสวัสดิการ เป็นหยังคือบ่กลับไปหม้องใดมันดีกว่า เพื่ออนาคตลูก แต่ลูกข้อยทั้งสามคนเขาก็มีพาสปอร์ตสวีเดนเนาะพี่น้อง ข้อยก็เฮ็ดสัญชาติให้ลูกข้อย ลูกข้อยก็เฮ็ดสัญชาติให้ทั้ง ถึงว่าผู้น้อยๆเกิดอยู่ประเทศสสเปน แต่ข้อยก็เฮ็ดสัญชาติให้เขาเป็นสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ เพื่ออนาคตข้างหน้าเพื่อได้ย้ายกันไป ทั้งแม่ทั้งลูกได้ย้ายกลับไปอยู่หั้น เฮาก็บ่รู้อนาคตข้างหน้า แต่ก็วางแผนให้ลูกแล้วล่ะว่าใหญ่ขึ้นมาค่ะอยากเรียนมหาลัยอยากกลับไปเรียน ทุกอย่างมันฟรีเบิดกะกะก็ของวางแผนจั่งซั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายความยาวสิไปรับเด็กน้อยนักเรียนแล้ว จั่งซั้นก็ขอ ให้ทุกท่านสุขภาพมีสุขภาพแข็งแรงขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คำแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ